เนี่ยผมอยากเห็นคนที่เล่นนี่เฮ็ดจั่งซี้ให้ผมเบิ่งได้เลยว่ากำหนดเล่น3โน้ต เล่นคือเราสามารถกำหนดมือของเราได้คุมเขาได้ ลูกเล่น มือซ้าย ลายที่เราเล่นขึ้นมาคือจั่งลายตัวนั้นหรือพื้นฐานของลายโบราณ ถ้าเราเล่น ให้เกิดความไพเราะม่วนๆเนี่ยเล่นอยู่แต่ลายเดียวนี่เขาก็ลำใส่ถูก เนี่ย แม่น้องสาวกุหลาบคำนางคำคำนางเนี่ย เสียงบ่ได้ เนี่ยเราเล่นอยู่แต่ส่ำนั้น ตอนเราฝึกมันสิเป็น เทคนิคพวกนี้มันก็สิต่อไปหาลำซิ่ง เนี่ยคือทางลำซิ่ง อันนั้นคือเหตุผลหนึ่งที่เราเอาง่ายๆว่าเราเวลาเราโดดไป
อา
โดดกลับแล้วกัน
แม่นๆครับ
การเล่นเวลาเราเล่นไป เล่นไปเด้อ เราปล่อยให้เขามีช่องไฟก็คือ ตึง ตึง ดีดซะก่อนเลย ก็กลับมา
อืม
เฮาดีดให้ ดีดปล่อยทางให้เขาไปก็คือ ดีดปล่อยทางให้เขา นี่ เนี่ยเราปล่อยทางให้เขา
ครับ
ก็คือเว้าง่ายๆก็คือว่าเราเล่นต่อเนื่องนั่นเอง เล่นต่อเนื่องแต่ว่าเราดีดลาเนี่ย โดเรมีซอนเมเรโดมีลาโดทีบัดนี้มันเป็นทีแม่นบ่ล่ะ
อืม
ทีทีเรทีเรมี
ครับ
ทีเรมี นั่นเห็นบ่ล่ะเราดีด เว้าง่ายๆก็คือเอาลามีมาคั่นนั่นเองหรือจะเอาลาซื่อๆก็ได้แม่นมาคั่นเขาไว้แล้วก็จั่งไปบัดพอเราสิโดดกลับมาเราก็เอามาคั่นแล้วก็จั่งโดดกลับมา
ครับ ลาซื่อๆก็ได้
ซึ่งบัดนี้ในกรณีนี้ ถ้าเราไปเล่น บางครั้งเนี่ยบ่จำเป็นต้องมาเจาะจงก็ได้ถ้าเราเข้าใจเราโดดไปโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาโดยมันบ่ผิด
บ่ผิดแม่นบ่ครับ แต่ว่าถ้าสุดแนวแล้วเราห้ามลงโด
เออๆลงไปเลยลูกเดี๋ยวลงไป
ครับ
นั่นคือบ่ผิดในรูปแบบนั้นแล้วเวลาเราสิโดดลงคือกัน โดดไปเลย ตามความพอใจขออย่าให้มันไปผิดห้องกลองแค่นั้นพอ
ครับ
ซึ่งการโดดแต่ละคนโดดบ่คือกันเล่นบ่คือเก่า แต่ว่าคันโดดโดยบ่ผิดห้องกลองบ่ผิดจังหวะนั่นคือถูกแล้ว
ครับ
บ่มีการมาล็อกตายตัวว่า
แล้วเราจะรู้ได้จั่งใดว่าเราสิบ่ผิดของกลองอะครับ
ต้องโดดแบบนี้ ก็คือให้มันถูกจังหวะในสมมุติว่าเวลาเราเล่น คันมันเป็นจั่งซี้กลองมันสิถูกจังหวะหมายถึงว่าจังหวะที่เขาเล่นตึงตึงตึงตะดึงดึงเนี่ยมัน
อืม
บ่ผิด
ครับ
มันบ่ผิดหรือมีคนตีคอร์ดใส่ก็คือบ่ผิด นั่นคือ
ให้ลงล็อกมัน
แม่นมองเรามองเลยว่าเราสิโดดแล้วนะ
อืม
ให้มันลงพอดี เขาเว้าง่ายๆก็คือเล่นต่อเนื่องหั้นล่ะตรงเนี้ยก็คือทำความเข้าใจกับเขานิดหนึ่งในจังหวะนั้นว่าเถาะบัดนี้
ครับ มันจะมีจังหวะ
การ
ตีข้างบนครับ
คื
ตีตึ้งแล้วมันจะบ่เข้าจังหวะนั้นแหละ
อความหมายว่า
มันกลองชุดน่ะครับ ปึ้ง
การ
จังหวะน่ะมันจะบ่เข้า
การมองในรูปแบบของจังหวะกลองที่เขาเฮ็ดไว้แล้วเนี่ย เราบ่สามารถที่สิไปเข้ากับเขาได้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าในกรณีที่ว่าเราเล่นโดยที่ อยู่นำกันกับกลองสดๆเลยนี่เขาต้องมานำเรา
ครับ
สมมุติว่าเราเล่น เขาจะอาจจะโซโลแล้ว กลองมันก็สิมีทางของมันอยู่แล้ว
กลองเขารู้ว่าเราไปทางนี้เขาก็สิไปนำ
แม่นเขารู้ว่าเรา บางทีเราจะขึ้นแล้วนะเขาจะมองเขาจะส่ง
อืม ครับ
นั่นคือสดๆมันจะเข้ากันได้
แต่ว่าถ้าเป็นซาวกลองเราไปบ่ได้
ถ้าเป็นซาวกลองเราบ่มีทางที่ไปรู้ว่ามันจะสโลว์เวลาใดซึ่งบ่ต้องสนใจในรูปแบบของการสโลว์
แม่น ครับ อืม
เราเล่นให้มันถูกจังหวะพอ
ครับ
จังหวะพอ มันก็จะเป็นตึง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 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงเนี่ย
ครับ
แค่นั้นจะคือให้มองว่า
อืม
มันลงพอดีฟังม่วนโอเคแสดงว่าเราเล่นถูกแล้ว
ครับ
นั่นโอเค การ 1 2 3 1 2 3บัดนี้พอเราได้ตัวนี้แล้วในทฤษฎีของการรำก็คือ นี่ทฤษฎีการรำ
ครับ อันนี้เราตบหรือว่าเราดีดนำครับจังหวะลง
ก็คือ เนี่ยตัวล่างมันเป็นโน้ต2ตัวนี่
ครับ
เนี่ย นะคันเราบ่กด ก็โน้ตตัวเดียวแม่นบ่ล่ะดีด2ครั้ง
ครับ
บัดนี้คันเราสิให้มันเป็น2เสียงก็คือ เนี่ย ก็อันนี้ก็ อยู่แล้ว
ครับ
ปกติของเขา คันช้า นี่คือเสียงเดียวเดะน่ะแต่เราเล่นหลายๆเทื่อหลายๆให้มันเกิดหลายๆครั้ง
ครับ
บัดนี้2เสียงบัดนี้ โน้ตที่เรากดเนี่ย
ครับ
นี่เราก็ฝึกแบบว่าไหลขึ้นไหลลงไหลขึ้นไหลลง
ครับ
นี่กรณีมือขวาว่าตั่วแล้ว สิ่งสำคัญ ตัวเนี้ยอย่าถิ้มแท้ๆแล้วอย่าลืมก็คือให้มันมีเสียงคลื่นต่ำสูงนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราได้มือขวาแล้วเราสิเอามือซ้ายเข้าไปเดะบัดนี้ ฝรั่งเขาเล่นเนี่ยเขาสิขึ้นมาโดยการฟังเสียงปิกเขาเลย เนี่ยเห็นบ่มันสิเป็นเหมือนวูดมาหายไปวูดมาหายไปซึ่งในกรณีของ กีตาร์คลาสสิกคือกัน พวกคลาสสิกมันเล่นมันสิเกามือสองมันแล้วๆๆๆเนี่ยมันสิมีตัวนี้นะ นี่คือ3โน้ต
ครับ
แม่นบ่ Single note Single note คือโน้ตเดียว มือซ้ายมีหน้าที่สลับ หน้าสลับหลัง ก็เล่นประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วถามว่า พอเราไปเล่นอีหลีถ้าให้เกิดความ คือเว้าง่ายว่าการเอาตัวรอดในเวลานั้นพอเรารู้แล้วนี่มันอาจสิเป็นจั่งซี้ก็ได้
ครับ
ก็ได้คือกันบ่ผิดเดะ
ลาลามีลามี
บ่แม่นผิดเดะลงซื่อลงอย่างเดียวน่ะ
ลงอย่างเดียวครับ
เนี่ยบ่ผิด แต่มือเรามันสิเป็นยึกๆๆๆแค่นั้นเพราะฉะนั้นปุ๊บ
แม่นครับ ต้องฝึกสองมือ
เวลาฝึกก็คือว่าอยากให้ฝึกแบบนี้ ซึ่งความหมายคันเวลา มือขวากับมือซ้ายมันสัมพันธ์กันแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย